เปรียบเทียบ Xiaomi Pad Mini versus Xiaomi Pad เจ็ด ซื้อจอเล็กหรือจอใหญ่ที่เหมาะกับใคร ขนาดน้ำหนัก Xiaomi Pad Mini สองร้อยห้าจุดหนึ่งสาม by หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดศูนย์สาม by หกจุดสี่หกมิลลิเมตรสามร้อยยี่สิบหก กรัม Xiaomi Pad เจ็ด สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสองสอง by หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดสี่สอง by หกจุดหนึ่งแปดมิลลิเมตรห้าร้อย กรัม หน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี แปดจุดแปด นิ้ว สาม เค สามศูนย์ศูนย์แปด by หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี สิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว สาม สอง เค สามสองศูนย์ศูนย์ by สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก อัตรารีเฟรช Xiaomi Pad Mini หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ Xiaomi Pad เจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ประสิทธิภาพ Xiaomi Pad Mini ชิป Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ แรม แปด จี บี สิบสอง จี บี รอม สองห้าหก จี บี ห้าหนึ่งสอง จี บี Xiaomi Pad เจ็ด ชิป Snapdragon เจ็ด Gen สาม แรม แปด จี บี รอม หนึ่งสองแปด จี บี สองห้าหก จี บี กล้อง หน้า แปด เอ็ม พี หลัง สิบสาม เอ็ม พี แบต Xiaomi Pad Mini เจ็ด ห้าศูนย์ศูนย์ เอ็ม เอ เอช หกสิบเจ็ด ดับเบิลยู Xiaomi Pad เจ็ด แปด แปดห้าศูนย์ เอ็ม เอ เอช สี่สิบห้า ดับเบิลยู ราคา Xiaomi Pad Mini แปด สองห้าหก จี บี หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สิบสอง ห้าหนึ่งสอง จี บี หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Xiaomi Pad เจ็ด แปด หนึ่งสองแปด จี บี หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แปด สองห้าหก จี บี หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สรุป Xiaomi Pad Mini ที่เหมาะกับการพกพาและใช้งานง่ายดาย Xiaomi Pad เจ็ด ที่เหมาะกับการใช้งานแบบจริงจัง ทำงาน ดูหนัง ทำงานเอกสาร วาดรูป หรือเล่นเกม ความสำคัญ Xiaomi Pad Mini อัตรารีเฟรชสูง การชาร์จไว หกสิบเจ็ด ดับเบิลยู พอร์ต ยู เอส บี ซี สอง ช่อง Xiaomi Pad เจ็ด จอใหญ่ ลำโพง สี่ ตัวดังทั่วทิศ การรองรับ Wi-Fi หก อี สนใจ สามารถสั่งซื้อทั้งสองรุ่นนี้ได้ที่ Shopee และ Lazada สรุปเปรียบเทียบ ถ้าคุณต้องการผู้เดินทางที่พกพาได้สะดวก พร้อมกับการชาร์จไว หกสิบเจ็ด ดับเบิลยู และพอร์ต ยู เอส บี ซี สอง ช่อง Xiaomi Pad Mini คือคำตอบที่เกิดมาพร้อมสิ่งนี้อย่างแท้จริง ถ้าคุณต้องการแท็บเล็ตที่เป็นเหมือนศูนย์รวมความบันเทิง หรือเป็นเกมเมอร์ที่ต้องการสเปคที่แรงที่สุด พร้อมกับการรองรับ Wi-Fi เจ็ด Xiaomi Pad เจ็ด ก็คือคำตอบที่ตอบโจทย์ได้สมบูรณ์แบบ